สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับเทพสายฟ้าราชาสงครามและคลิปนี้จะเป็นตอนที่ หกร้อยสามสิบเจ็ดถึงหกร้อยสามสิบเก้า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตามเข้ามา ชูเฟิงระวังตัวด้วยไม่ว่าเจ้าจะเจอกับอะไรเจ้าจงอ่อนน้อมเข้าไว้ อ่อนน้อมอย่างนั้นเหรอ เป็นเจ้าจะยอมอย่างนั้นเหรอข้าถ้าเช่นนั้นต้านไถสวีไว้พบกันใหม่นะหวังว่าเราจะได้พบกันอีกแท้จริงแล้วชูเฟิงผู้นี้มาจากที่ใดกันทำไมราชันยุทธถึงอยากจะพบเขา หรือว่าเขาจะเป็นคนพิเศษอย่างนั้นเหรอฮะคิดไปก็เปล่าประโยชน์ ผู้อาวุโส ความเร็วระดับนี้หากข้าพลาดนิดเดียวก็อาจถึงตายได้แม้จะเป็นราชันยุทธแต่เขาก็หาได้หยิ่งยโสไม่ เขาจะพาข้าไปที่ใดกันหรือว่าเขาจะรู้จักกับข้าข้าควรจะตามเขาไปไหมนะชูเฟิงเจ้าหัวสุนัขนี่ไม่ช่วยเจ้าโดยไม่มีเหตุผลหรอกนะมันคงไม่ใช่ญาติของเจ้าหรอกใช่ไหม <laughs> ไร้สาระนะ เขาอาจจะรู้ที่มาของข้าก็เป็นได้ ความรู้สึกเช่นนี้เหมือนกับที่ผู้อาวุโสหวงฟู่ได้กล่าวเอาไว้กับข้า อ่ามีหัวสุนัขเต็มไปหมดเลย นั่นมันอะไรนะ ประตูรอบด้านแม้แต่เนตรสวรรค์ก็ไม่อาจมองเห็น หัวสุนัขที่ช่วยเจ้ากลายเป็นรูปปั้นไปแล้ว ฮ่าฮ่าจังน่าสนใจยิ่งนักข้าเริ่มจะอยากรู้เรื่องราวของตระกูลเจ้าเข้ามาแล้วสิผู้ใดกันที่ก่อไฟไว้ ใช่มนุษย์ไหม ผู้อาวุโสบอกข้าได้ไหม ว่าทำไมท่านถึงช่วยข้า เฮ้สายตาเช่นนี้เขาไม่ใช่คนธรรมดาว้าวอะไรกันเนี่ยนอกจากจะเจอเจ้าหัวสุนัขก็มาเจอลิงจอตัวหนึ่งนี่เราไม่ได้มาสวนสัตว์กันใช่ไหม ข้าคิดว่าหลังประตูบานนี้จะต้องมีที่มาของคนในตระกูลของข้าแน่ ข้าน้อยชูเฟิ่งคารวะผู้อาวุโส เฮ้ออ่อนน้อมเช่นนี้ข้าไม่อยากจะพบเจ้ารีบออกไปซะผู้อาวุโสท่านรู้จักข้าหรือไม่แล้วรู้หรือไม่ว่าบิดาของข้าเป็นใครกันข้าเพียงต้องการแค่พบคนในตระกูลเท่านั้นหากข้าล่วงเกินท่านได้โปรดให้อภัยข้าด้วย อะไรกัน เขาทำอะไรอย่างนั้นเหรอเขาพาข้ามาที่นี่ทำไมกันทำไมเขาถึงไม่ให้ข้าเข้าไปแม้ว่าข้าจะอ่อนแอแต่ข้าก็จะไม่ยอมหยุดอยู่ที่นี่แน่นอน มาอีกแล้วเอื้อเอื้อ ผู้อาวุโสทำไมท่านถึงทำร้ายข้า ผู้อาวุโสชูเฟิงวานอนตัวนี้ไม่ธรรมดาให้ข้าออกไปและลองดูเถอะมันอาจจะเป็นคนที่ผนึกข้าเอาไว้ในร่างของเจ้าอืมในที่สุดข้าก็ได้ออกมา ข้าดีอย่างไรถึงได้เมินราชินีผู้นี้ เจ้าลิงเฒ่ากล้าดีอย่างไรถึงได้เมินข้า เจ้าคิดว่าตนเองเป็นราชันยุทธแล้วจะไม่มีผู้ใดเอาชนะเจ้าได้อย่างนั้นหรอ ว้านี่เจ้า เหตุใดเจ้าถึงได้ผนึกข้าเอาไว้ในร่างของเฉียวเฟิง หากวันนี้เจ้าไม่ให้คำตอบแก่ข้า ข้าจะถอนขนเจ้าให้เป็นเจ้าจ๋อหัวล้านไปเลย ช้าก่อนช้าก่อน ราชันยุทธช่างแข็งแกร่งยิ่งนัก พลังนี่สามารถฉีกร่างของข้าให้เป็นหมื่นๆชิ้นได้เลย เออดวงจิต asura เจ้ากล้ากล่าวกับข้าเช่นนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เจ้าช่างเหิมเกิมยิ่งนัก ผู้อาวุโสต้านต้านถูกผนึกไว้ในร่างข้ามาหลายปี การที่นางกระทำเช่นนี้เป็นเพราะว่านางรู้สึกเสียใจโปรดเมตตานางด้วย เจ้าลิงเฒ่าบัดซบ นางเป็นเพียงแค่ทาส หากเจ้าเป็นนายของมัน จงคุกเข่าต่อหน้าข้า แล้วข้าจะไว้ชีวิตนาง หากเจ้าไม่ทำวันนี้เป็นวันตายของนาง ผู้อาวุโส หากข้าทำผิดอันใด ขอท่านโปรดบอกข้า ได้โปรดบอกข้าเถิดว่าเหตุใดท่านถึงไล่ข้าออกไป แม้ข้าจะรับผิดแทนนาง แต่ข้าคงคุกเข่าต่อหน้าท่านไม่ได้ เจ้ามันไร้ค่ายิ่งกว่าขยะเสียอีก ข้าไม่อาจคุกเข่าได้ แต่ข้าขอแลกชีวิตของข้าแทนชีวิตของนางเถิด ชูเฟิง นี่เจ้าทำเพื่อข้า <laughs> ย่อมได้ แม้การบ่มเพาะพลังของเจ้ายังอ่อนแอ แต่เจ้ามีความกล้าหาญ ไม่มีอันใดที่เจ้าต้องละอายต่อบิดาของเจ้าอีกต่อไปแล้ว ตามเข้ามา อะไรกัน วานอนเฒ่า ข้าจะฆ่าเจ้า กลับไปซะ ชูเฟิง ปล่อยข้าออกไปเถอะ ข้าไม่เคยทำให้เจ้าผิดหวัง เชื่อข้า ข้าสามารถจัดการกับเจ้าวานอนเฒ่าตนนี้ได้ ต้านต้าน พลังของพวกเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้แม้แต่น้อย ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังโกรธ แต่ถ้าหุนหันพลันแล่นไป พวกเราทั้งสองก็จะตายกันหมด เข้าใจแล้ว คราวนี้ข้าจะฟังเจ้าก็แล้วกัน ต้านต้าน รอช้าอยู่ใหญ่ ผู้อาวุโส ข้ากำลังตามไป สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้ดูเหมือนว่าจะเป็นคำตอบที่ข้าเฝ้าตามหามานาน นี่ ท่านผู้อาวุโส นี่มันเกิดอะไรขึ้น ชูเฟิง นี่มันหลุมศพของข้าเหรอ แท้จริงแล้วข้าควรเรียกท่านว่านายน้อย แต่ว่าตอนนี้ท่านไม่มีคุณสมบัติให้ข้าเรียกท่านเช่นนั้น หลุมศพนี่เคยช่วยชีวิตท่าน และมันยังสามารถช่วยท่านได้อีกครั้ง ยอดเยี่ยมยิ่งนัก ทำไมมันถึงช่วยชีวิตข้า แล้วมันสามารถช่วยชีวิตผู้อื่นได้หรือไม่ ท่านชูเฟิง ท่านรีบไปเถิด รูปแบบค่ายกลนี้จะส่งท่านไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธ ท่านผู้อาวุโส ท่านต้องการให้ข้าจากไปอย่างนั้นเหรอ แน่นอน หรือว่าท่านคิดจะอยู่ที่นี่ ผู้อาวุโสตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากมานับไม่ถ้วน เพียงเพราะอยากรู้ว่าบิดามารดาของข้าเป็นใคร แต่ว่าตอนนี้ข้ากำลังเข้าใกล้มัน ข้าไม่รู้ว่าทำไมพวกท่านถึงทอดทิ้งข้า แล้วตอนนี้ท่านยังเร่งให้ข้าออกไปจากที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นใครกันแน่ ทำไมพวกท่านถึงทอดทิ้งข้า ช่วยบอกข้าเถิด ชูเฟิง ข้านั้นอยากบอกเจ้า แต่ทว่าบิดาของเจ้านั้นไม่ได้ต้องการให้ข้าบอกแก่เจ้า อันที่จริงแล้วเขาไม่อยากเห็นหน้าของท่าน ทำไมกัน นั่นเพราะว่าท่านอ่อนแอเกินไป อะไรนะ บิดาที่ข้าใฝ่ฝัน และเป็นคนที่ข้าชื่นชม กลับไม่ต้องการเห็นหน้าข้าเพราะว่าข้าอ่อนแออย่างนั้นเหรอ ชิวเฟิงเป็นอะไรไหม ฮ่า นี่มันเรื่องอะไร ทอดทิ้งข้าตั้งแต่ยังเยาว์ข้าคอยเฝ้าตามหาเขามาตลอด แต่ว่าพวกเขากลับไม่ต้องการที่จะพบข้า ข้ายอมรับว่าข้าอ่อนแอ แต่ในฐานะที่ข้าเป็นคนในตระกูลเดียวกัน เหตุใดต้องทำเช่นนี้ หุบปากอ้า ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะด่าทอพวกเขา ถ้าท่านยังอ่อนแอเช่นนี้ก็อย่าได้มาเหยียบที่นี่อีก ทุกสิ่งที่บิดาของท่านกระทำล้วนมีเหตุผล ท่านจงค้นหามันด้วยตนเองเถิด ถ้าหากพวกเขาคิดจะทอดทิ้งข้า เหตุใดต้องให้ผู้อาวุโสหวงผู้ห้าวเย่ปกป้องข้าจนเติบโตด้วย มันจะต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังเป็นแน่ แต่ว่าเรื่องอะไรกันถึงทำให้พวกเขาละทิ้งบุตรของตัวเองเช่นนี้ แทนที่จะคิดข้าควรออกไปตามหาคำตอบด้วยตนเอง ผู้อาวุโสบอกข้าได้หรือไม่ว่าข้าต้องมีระดับพลังวรยุทธ์อยู่ในระดับใดกัน ถึงจะเรียกได้ว่าข้านั้นแข็งแกร่ง ดินแดนทะเลตะวันออกท่านนับว่าเป็นอัจฉริยะ แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าทำไมข้าถึงยังบอกว่าท่านยังอ่อนแอ ข้าน้อยรู้ดีอยู่แล้วในกลุ่มคนรุ่นราคาเดียวกับข้าที่อยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธล้วนแข็งแกร่งกว่าข้ากันทั้งสิ้น ไม่ใช่เรื่องนั้น ไม่ว่าจะเป็นทะเลตะวันออกหรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธล้วนอยู่บนโลกเดียวกัน ท่านจะเอาเรื่องนั้นมาเปรียบเทียบกันได้อย่างไร การที่ท่านอ่อนแอเป็นเพราะว่าท่านอาศัยเติบโตอยู่ที่โลกแห่งนี้ ข้ามาจากที่ใดกัน ท่านมาจากอีกโลก